โอเคครับอยู่กับผมนะครับน้ำ X2 นะครับผมวันนี้ผมจะเอาเจ้า PCX 160 ไปนะครับ ไปสกลนะครับ แล้วเราจะดูว่าหมดน้ำมันไปกี่บาท แล้วเราจะไปวัดผาแดกนะครับผม เจอกัน
นี่ก็จะเป็นตัวพญานาคครับ
นี่พ่อ
ตอนนี้กินอะไรน้ำ
สเต็ก สเต็ก
สเต็กโคขุนโพนยางคำ
กับท่าน
ตอนนี้เราอยู่น้ำตกอะไรนะ
มันตกอะไรวะ
โอ้ยไม่ทำข้อมูลเลย
ไม่รู้ครับ
ฮะ น้ำตกอะไรก็เลยก็จำไม่ได้
ไม่อย่างเดียว
น้ำตกที่อะไรนะ ภูพาน แล้ว
น้ำตกคำหอม น้ำตกคำหอม
น้ำตกคำหอมน้ำ
เอารีวิวเร็วๆจะได้ไปต่อ
ตอนนี้เราอยู่น้ำตกอะไรนะน้ำตกอะไรนะ
คำหอม
หอม
คำหอมบอก
คำหอมเป็นไงความรู้สึกเป็นไงบ้าง น้ำน้อย
นี้เขาเรียกว่าโค้งภูพานโค้งปิ้งงูภูพาน
เอาไหนปิ้งงูอ่ะ
นี่อะไรไงที่มันโค้งไปโค้งมา
เอาผมว่าโค้งปิ้งงูมีคนขายงู
ไม่ หันหน้ามา ยืนตรงนี้ หนึ่งสอง
เออ
หัวเหลืองๆใครวะครับเราอยู่สะพานเทพสุดานะครับผม
บรรยากาศ เป็นไงบ้าง
วัยรุ่นมาอยู่
ก็เราเลี้ยงอย่างเรียกปลาว่ะปลานิ่นนะ
เลี้ยงปลาครับ
เย้ได้เล่นน้ำแล้วเว้ย อยู่ฝั่งนู้นมันมีเรือมันอยู่ ออกมาแล้วออกไปแล้ว ออกมาแล้วดิ
ผู้สาวออกมาแล้ววะ
เน่เน่เน่ว่า
เอ๊ะ
คนละลำ
แล้วลำ เขาไปปล่อยไว้แล้ว
พ่อวะ ว่า
อืม
นู่นนู่น
อะไร ได้ฟังไหน
นู่น
ว่า
อืม
มันค่อยคึกคืนวะ
อืม
เอาก็ย้ายก็ได้เนี่ย
เราไม่ได้ออกแพลูก ไม่เป็นไรกินอยู่นี่แหละ เพราะเราไม่ออกแพแล้วไม่เล่นน้ำหรอก
เราไม่ออกไปอยู่แล้ว
ถ้าออกไปเล่นน้ำมันเราต้องกลับไม่ต่ำกว่า6 โมงกว่าถึงไม่ต่ำกว่า2-3 ทุ่มอยู่
เห็นได้ปะ ลอยใช่ไหม
รออยู่ ขึ้นทางไหนวะ
เดี๋ยวพ่อดึงขึ้น โอ้แพ เขื่อนลำปาว
อืม
ทำไมพี่เขาดูน้ำไม่ลึกเลยอะ น่ะ โอ้ไม่ได้
ว่าจะมาแบบอดๆอยากๆมาแต่ละทีกับข้าวเต็มโต๊ะ เป็นไงครับกับข้าวแซ่บปะ
อร่อย
มีอะไรบ้างที่ไม่อร่อย
มี
อะไร
มา กินไก่หมดสองตัวแล้ว
สองขา อืมไม่สองตัวเลย หนึ่งขา
คุยกับหนุ่มเลย
ฮะ
คุณมีความรู้สึกไงครับ ตอนกินข้าวอิ่มครับ
สบายท้องดี
สบาย
ดูท้องนะ
คุณจะกินอีกไหมเนี่ยปิดทริปนะเนี่ย
บอ
ไม่เชื่อคุณหรอกมั้งผมเชื่อคุณไม่ค่อยได้แล้ว
เปลี่ยนทางไล่นึกแล้ว ได้แรงอ่ะ เปลี่ยนทางแล้วก็ไล่เม็ด
ใช่หมดเลย ดำดิบไม่ค่อยขึ้น
งบน้อย